สวัสดีครับผมเจอกับเราในรายการ Star Club Close to นี่เราสองคนนะครับ
Close to
วันนี้เนี่ยเจนเอาอะไรมาบ้าง
เซนมีภาพบรรยากาศนะครับของ
ครับ
The Star 9ครับผมไปเดินสายโปรโมทเพลงที่ภาคใต้นั่นเอง
แฟนคลับเยอะมาก บอกเลยแฟนคลับที่น่ารักมาก
วันพี่จะพาไปดูเบื้องหลัง MV เพลงที่ทุกคนรอคอย
โอ้โห
<laughs> คุณและคุณเท่านั้นนะครับผมวันนี้ได้ชมกันแน่นอน
ใช่ฮะ
สวัสดีครับชาว Star Club นะครับผมแกงส้มธนทัศน์นะครับวันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศนะครับการถ่าย MV เพลงคุณและคุณเท่านั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยก็เปียกน้ำกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นฉากที่เราต้องลงไปถ่ายทำกันในน้ำครับ
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส